เดียว วันนี้ทำให้พิเศษเยอะๆ ต้องกินให้หมดนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จะโอ
เออไม่ได้
เอ้า ยังไม่ทันกินกุ้งเลย
เราจะกินยังไง ถ่ายหนูด้วยขอลองชิมก่อน
เฮ้ยกุ้งอ่ะ ทานแม่พี่
อื
อร่อยอืม
ม
ขำไอเอ็มว่ะ
โอ้ยำถาดใช่ไหมเนี่ย
ร้อยหนึ่งนะคะร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ อเมริกันแชร์ใช่ไหม อเมริกันแชร์หรือลาวแชร์หรือหรือไทยแชร์
กัดไม่ออก
อืม
กัดไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยถ่ายหนูด้วยดิ
อ่ะ ชื่อน้องอะไรอะครับ
น้องเนท
น้องเนท
น้องเนทฉายาจักรยานล้มเอง
ผมมีตะเกียงใหม่ด้วยนะครับ
ฉายา นี่นะคะเรากินเผ็ดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
หนูจะหนูมีตะเกียงใหม่เหมือนพี่เอ็มเลย
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
แซ่บไหมแซ่บไหม
ไม่แบบ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
กินได้ไหม
แซ่บไหมคะ
กำลังดี
กำลัง
กำลังดี
พี่ขอแก้อันนั้นดิตะเกียง
ดี
ไม่ได้มาหลายวันคิดถึงใช่ไหม
ของพี่
อร่อยไหมวันเนี้ย
อันนี้ย้อนหลังวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
อร่อย
อ๋อหนูเคยกินหน่อย
ไม่คิดถึงอะไรนะ คิดถึงย
อ
อื้อหือืปากหวาน
ม
ต่อไป
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
คิดถึง ถ้าจะใครคิดถึงคิดถึงน้ำด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ำบ้า